ในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก มีสัตว์อยู่หนึ่งชนิด ที่สามารถเป็นตัวดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่สำคัญได้ดีอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ นกเงือกครับ และหนึ่งในนกเงือกที่ดูน่าสนใจอีกชนิด ที่รายการ Inside Zoo อยากแนะนำความน่ารักให้ได้รู้จักกัน ก็คือ นกเงือกหัวหงอกครับ เนื่องด้วยชื่อของเขาก็บ่งบอกชัดเจนแล้วว่า พวกเขาหัวงอก หงอนขนหรือผมบริเวณหัวของนกเงือกหัวงอก จะมีสีขาวล้วนทั้งตัวเมียและตัวผู้ เห็นว่าตัวเล็กหน้าตาน่ารักแบบนี้ ไม่รู้ว่านิสัยของเจ้านกเงือกหัวงอกจะเป็นอย่างไรบ้าง เราลองไปฟังผู้ที่ใกล้ชิดกับเจ้านกเงือกหัวงอกพูดถึงพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมสันจูแสงนะครับ เป็น keeper ประจำอยู่คอกนกเงือกกรงใหญ่นะครับ ตอนเช้ามาเราก็เตรียมรับอาหารจากคลังอาหารนะครับ คือเราจะดูว่ามะละกอพร้อมที่จะใช้ได้หรือเปล่า เมื่อเราได้รับเลือกคัดอาหารแล้ว เราก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำอาหารนะครับ แล้วก็พอเราทำอาหาร คือเราจะหั่นมะละกอลิด เปลือกมะละกอออก แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็ก ๆ พอคำนะครับ แล้วก็พอเราหั่นพอประมาณแล้วเราก็เอามาให้เขากินแล้วเราจะนับเช็คจำนวนนกแต่ละชนิดครับ ว่ามีจำนวนครบหรือเปล่า แล้วดูพฤติกรรมของเขาหมายถึง การที่เขาเหงาหงอยไหมหรือเขานั่งไม่สบายป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราต้องดูทุกชนิดเลยครับ เมื่อนับครบแล้วคือเราจะดูพฤติกรรมว่าเขาแข็งแรงดีไหมสีของขนและก็วันของขนอะไรอย่างเงี้ยครับ คืองามสวยหรือเปล่า จะดูพฤติกรรมว่าเขามีอาการป่วยไหมถ้าเกิดมีอาการป่วยอะไรยังไง เราก็จะจับแยกครับ จับแยกแล้วก็ดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถิ่นอาศัยของเจ้านกเงือกหัวงอกนั้น เราพบพวกเขาในทวีปเอเชีย แถบสุมาตรา บอร์เนียว มาเลเซีย เวียดนาม เทือกเขาตะนาวศรี และสำหรับประเทศไทยนั้น พบในภาคใต้ และบางแห่งในภาคตะวันตกครับ พวกเขาชอบที่จะอาศัยรวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ตามเขตป่าดงดิบชื้น อาหารของเจ้านกเงือกหัวงอกจะคล้ายกันกับนกเงือกชนิดอื่นครับ เช่น พวกผลไม้ ลูกไม้ต่างๆ และสัตว์ที่มีขนาดเล็ก เช่น งู กิ้งก่าครับ
นกเงือกหัวหงอกนะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะมีตัว ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับแล้วก็ลักษณะพิเศษของเขาเขาจะมีขนเป็นขนแบบโมงอกครับเป็นทรงผมแบบโมงอกที่สมัยวัยรุ่นเขาฮิตกันนะครับแล้วก็ตัวเพศผู้เพศเมียเขาจะแยกที่หน้าอกขาวหัวขาวตัวผู้นะครับหน้าอกดำตัวเมียครับคือลักษณะนกเงือกหัวหงอกคือจะแยกเพศที่หน้าอก
และการมาเที่ยวชมกรงนกเงือกที่นี่ก็น่าประทับใจมากๆครับ เพราะนักท่องเที่ยวสามารถใกล้ชิดกับนกได้แบบที่คุณไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน และนอกจากที่สวนสัตว์สงขลาแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถแวะชมพวกเขาได้ที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสวนสัตว์นครราชสีมาได้อีกด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวนะครับถ้าเกิดอยากจะสัมผัสเกี่ยวกับนกเงือกหัวหงอกนะครับคือนกเงือกหัวหงอกจะมีความเชื่องและคุ้นมากเลยนะครับในกรงเลี้ยงใหญ่นี้ท่านสามารถมาแล้วก็เข้ามาป้อนอาหารได้สัมผัสได้ใกล้ชิดได้มากนะครับถ้าเกิดท่านจะอยากจะมาเที่ยวเชิญที่สวนสัตว์สงขลาครับ
คุณรู้หรือไม่ว่า ความแตกต่างของตัวเมียและตัวผู้นั้นสังเกตได้จากบริเวณช่วงอกครับ หากว่าเป็นตัวผู้ขนบริเวณหน้าอกจะมีสีขาว ส่วนตัวเมียจะมีสีดำทั่วทั้งลำตัวครับ